โบจ๋า
จะมี
โอ้โห สู้ไปสองวันน้ำหนักลงไปสองโล กินไม่ได้กินอ้วกกินอ้วกกินอ้วกอ้วกกินกินอ้วกอ้วกกินกินอ้วก <laughs> ป่วยไงคอแดงคุณหมอคำลูกอะไรแล้วใต้คอน่ะลูกประคำลูกจระเม็ดอะไรใจคอใต้คางน่ะโตไง เหมือนเด็กน้อยเลยเนาะโอ้โหอาปากให้ดูยังก็จระเข้คุณหมอบอกเนี่ยคอแดงว่างั้นน่ะโอ้คุณหมอเก่งเนาะ ไปหาคุณหมอมาเด้งไหมแก้ว
ดึงมือเกี้ยว
เด้งไหมสี่โลเด้งไหมสี่โล
เออนี่สี่โล
เด้งไหมสี่โลเวนแท้
ยิงดูเลย
โอ้ยตายแล้วลูกเอ้ยมาใส่เสื้อคริสต์มาสก็ลูกมา
ยิงมาดู
นี่นี่นี่น้องโบมรู้เรื่องนะ อ่าไปหาคุณหมอมาเนาะร้องกันยังก็ถูกเชือดเนาะตอนไปนะ แล้วกลับมานะแม่ก็บอกว่าน้องโบ คุณหมอบอกว่าให้ใส่เสื้อนะคะลูกปกติใส่เสื้อนะไอ้โบจะตะดีดสะดิ่งสะดิ่งสะดีดเอาเล็บเกี่ยวเอาเล็บกุดไม่ให้ความร่วมมือกันทั้งพี่ทั้งน้องนี่ต้องคุยนะใครว่าเขาไม่รู้เรื่องนะแมวเนี่ยคุยว่าคุณหมอบอกว่าต้องใส่เสื้อนะคะลูกเพราะว่าอากาศมันเย็นหนาวและเราก็หูเย็นเจี๊ยบไม่งั้นเราจะต้องไปหาคุณหมออีกและเราก็จะต้องโดนฉีดยาอีกนะคะเออ น้องโบเข้าใจไหม
กูจุยเลย
<laughs> นี่นี่ใส่เสื้อด้วยโดราเอมอนนะปกตินี่เหมือนถ้าเถอะที่จะใส่มันได้นิ่งขนาดนี้ไอโบอ่ะ เออเดี๋ยว
หมอบอกจริงๆเหรอ
ฮะ
หมอบอกจริงๆเหรอ
หมอไม่ได้บอกแม่กุ กุเรื่องกุเรื่อง จะดังไปนะเดี๋ยวมันได้ยินหูมันเนี่ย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 หูมันจะ เรดาร์ใครจะพากอะไรใส่หูมันจำดีนะอีดังโบเนี่ย
แม่ก็ชิมเลย
มันจะได้ใครว่าแม่คุยก็แค่ เอฟ ซี
กระแม่คุยหมูบุกจริงบุ
จริงๆแม่บอกจริงๆอะหมูหนูมัวแต่กลัวไงคะลูกเหมือนพี่นุ่นเข้าบ้านแล้วดูสิคะพี่นุ่นเข้าบ้านเลยค่ะลูกเออ
นี่มี่
เออพี่นุ่นก็เก่งนะเมื่อวานแม่ก็คุยใส่เสื้อกันมาสองวันแล้วนะ เพราะคุณหมอหลังจากที่ไปหาคุณหมอมาคุณหมอบอกว่าให้ใส่เสื้อให้ทำร่างกายให้อบอุ่นอย่าให้ตัวเย็นแล้วก็จะป่วย เพราะว่าอากาศยังหนาวอยู่นะคะยังหนาวเย็นอยู่เลย
ยังยังจะต้องใส่เสื้อม
เออหีนูใส่เสื้อไปก่อนค่ะลูกไม่ต้องคันเนื้อคันตัวแล้วเช้าเราก็เกากันแอนแน่โอ้ยน่ารักที่สุดเลยแม่อยากจะถ่ายรูปไปให้คุณหมอดูเนาะ
่
ว่าลูกแม่ทำตามที่คุณหมอบอกทุกอย่างเลยน้องนุ่น
ยังยังไม่ดื้อนะมี่
ไม่ดื้อค่ะคนเก่งของแม่เนาะเอาเรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้กุกุเรื่องนะปกติไอโบที่จะมาใส่เสื้ออย่างนี้ไม่ได้ลำตายมันวิ่งหนีตายเลยเนี่ยมือมันเอออย่างนี้โอ้โหอย่างก็องบากอย่างก็องบากมือมัน โอ้โหปลาไหลกูอยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ เร็วฉีก
<laughs> จะต้มเป็ดกินนะนี่ <laughs> นี่มันจับได้ด้วยละม่อมนะแล้วมันก็ให้ใส่อย่างดีคุยกับเขานะบอกคุณหมอแม่หน่องพาลูกไปแล้วบอกว่า มันจะไม่รู้ดีเนาะคุณหมอว่าจะบอกว่าจะมาหาคุณหมอทำวัคซีนคุณหมอบอกโอ้ยรู้พูดไม่ได้เท่านั้นแหละเอาหมอพูดอย่างนี้จริงๆนะคุณหมอสุรพลท่านบอกอะ บอกว่ารู้ดีรู้จะตายแต่เขาพูดไม่ได้เท่านั้นแหละพอบอกว่าวันนี้จะไปหาคุณหมอนะวิ่งกลบไปหมดอะข้าบ้านกว้างกว่านี้นะมันวิ่งหนีขึ้นหลังคาเป็นนิเจนไปแล้วนะ <laughs> ผีเจนจะเกิดเลยไม่ได้เกิดอ้างอิงมันอีกแล้ว